ครับเราได้กำไรมาขนาดนี้แล้วนะครับลุยกันเลยนะฮะโอ้วันนี้แตกแสนให้ดูเลยเนาะอยากแตกแสนอยู่เหมือนกันนะฮะ bet สี่ร้อยอ่ะ มาครับ เอาดีเอาดีตัวลึกลับมาเอาดีเอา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 โอ้ยเจ็ดพันสองเอาดียังไม่จบครับยังไม่จบยังไม่จบครับ scatter อีกหนึ่งตัวเข้า free spin ฮะ เออนะครับยังนะฮะโอ้ยได้เข้าต่อแน่นอนครับได้เข้าต่อแน่นอนแน่นอนโอ้โหสี่พันห้าครับไม่หยุดไม่หย่อนนะครับบอกเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย scatter เอาสองพันโอ้ย scatter กี่ตัวครับเนี่ยสี่ตัวครับนั่นนอนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบเก้าบาทตอนนี้นะฮะเข้าแบบสี่ร้อย
สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับเกมสิ่งมหัศจรรย์ที่มีชีวิตชีวานั่นเองนะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยแล้วกันนะครับนะซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีงบอยู่ที่สามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับมาวันนี้ทุนสามร้อยนะฮะเกมนี้ซื้อ free spin ไม่ได้ด้วยเนาะ เอา bet แปดบาทแล้วกันเนาะนะครับทุนสามร้อย bet แปดบาทเกมนี้เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ตัววายลึกลับอ่ะตัวเนี้ยคือเข้าดีมากนะฮะ เนี่ยตอนเนี้ยเข้าดีมากแล้วก็วายคือแบบมามาดีมากอ่ะเออนะฮะผมว่าผมลุยเลยนะครับ bet แปดบาท นะครับลุยมา มาลุ้นกันนี่นะครับมาแล้วหนึ่งโอ้โหตัวเจเข้ามาครับส่งไหมนะฮะ เอาแล้วนะครับสิบหกบาทไป มาอีกมาอีกโอ้โหดูตัววายลุกลับก่อนนะครับเต็มจอเลยครับรออะไรอ่ะเต็มจอเลยครับรออะไรอ่ะโอ้โหแปดร้อยหกสิบสี่ มาอีกครับนอนๆ โอ้ยนะฮะโคตรโหดเลยครับเพื่อนๆ เก้าร้อยสิบสามบาทนะครับเพื่อนๆมาตอนนี้นะครับได้กำไรแล้วนะฮะผมเพิ่ม bet ไปเลยนะครับ bet ยี่สิบไปเลยครับนอนๆอ่ะมาลุ้นกันนะครับ ยี่สิบไม่ไม่เอา สี่สิบไปเลยสี่สิบไปเลย ไม่ไม่ เฮ้ยไม่สี่สิบละอะ bet สี่สิบละลุย bet สี่สิบไปเลยครับนอนๆเออนะครับตัวคิวมา โอ้ยดูวายเล็กลับโอ้ยห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทเอาแล้วนะฮะ เอาแล้วครับผม โอ้ยนะครับโคตรโหด นะครับผมโคตรโหดเลยครับนอนๆ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองบาทนะครับเพื่อนๆ โอ้โหโหดจัดนะฮะ เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย ตอนนี้คือกำไรแล้วเกมนี้สูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยนะครับเพื่อนๆขอเล่นเบ็ดละร้อยก่อนแล้วกันนะครับ ขอแบบกำไรสักหน่อยแล้วกันนะฮะค่อยเพิ่มโอ้โหดูวายลึกลับซะก่อนดูตัวลึกลับโอ้โห ตัวคิวเต็มแผงครับ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เอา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  โอ้โหเหนือคำบรรยายครับนั่นนอน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบห้า บาทนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าเป็นเกมที่โหดจัดเลยนะฮะตัวแบบ ผมว่าผมขึ้นไปสี่ร้อยเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเราได้กำไรมาขนาดนี้แล้วนะครับลุยกันเลยนะฮะโอ้วันนี้แตกแสนให้ดูหน่อยเนาะ อยากแตกแสนอยู่เหมือนกันนะฮะ bet สี่ร้อยอ่ะ มาครับ เอาดีเอาดีตัวลึกลับมาเอาดีเอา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 โอ้โหเจ็ดพันสอง เอาดียังไม่จบครับยังไม่จบ ยังไม่จบครับ scatter อีกหนึ่งตัวเข้า free spin ฮะ เออนะครับยังนะฮะโอ้ยได้เข้าต่อแน่นอนครับ ได้เข้าต่อแน่นอนแน่นอนโอ้โห สี่พันห้าร้อยครับไม่หยุดไม่หย่อนนะครับบอกเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย scatter เอาสองพัน โอ้ย scatter กี่ตัวครับเนี่ย สี่ตัวครับนั่นนอน หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบเก้า บาทตอนนี้นะฮะเข้า bet สี่ร้อยครับเพื่อนๆ เอา โดนแล้วโดนแล้วนะครับบอกเลยว่าโดนแล้ว นะเว็บนี้โดนผมถลวงแน่นะครับบอกเลย เอาแล้วนะฮะ นะครับใครที่อยากเล่นนะครับเว็บเดียวกันกับผมนะครับอย่าลืมนะลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะฮะกดเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นเว็บที่เกมแตกหนักแตกจริงแตกเยอะมากครับผมนะใครที่ไม่เล่นบอกเลยว่าพลาดนะครับผมนะไปลองกันได้เลยนะครับเป็นเว็บตรงนะครับฝากถอนระบบอัตโนมัตินะครับแถมรองแถมรองรับ True Money Wallet ด้วยนะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะครับนะไปลองกันได้นะครับไปลองกันได้ไม่เสียหายนะฮะนะจะลองสักร้อยสองร้อยก็ได้นะครับผมตอนนี้ทางเว็บก็ยังมีโปรโมชั่นกันอยู่นะครับนะไม่ว่าจะเป็นโปรฝากยี่สิบเก้ารับร้อยฝากร้อยรับร้อยฝากพันรับพันฝากโอ้ยทั้งวันฝากทั้งปีนะครับมีเยอะมากมายเลยนะครับผมก็ add ไลน์เข้าไปสอบถามแอดมินกันในไลน์ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าบอกเลยว่าโปรนี้แบบจุใจมากเลยนะครับคุ้มอะนะครับบอกเลยว่าคุ้มนะฮะใครที่เล่นเว็บนี้นะครับนะเว็บเดียวครบวงจรเลยนะครับมีบอลหวยไพ่สล็อตมีทุกอย่างครับเพื่อนๆเออเออมาดีมาเด้ โหตอนนี้คือทุนสามร้อยผมบวกมาสี่หมื่นแล้วครับเพื่อนๆนะเรียกได้ว่าโหดจัดรัสเซียครับนั่นนอน อืมนะครับ สองพันสี่ โอเคนะครับ สองพันสี่ร้อย ไปนะครับผม อือหือนะฮะ มาปะ มาปะ อุ้ยมาปะ อุ้ยมาปะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเก้าหมื่น โอ้โหสองหมื่นห้าสองหมื่นสอง โอ้ หมื่นแปดครับสิบเข้าอีกสิบเข้าอีกสิบเข้าอีกสิบสิบอือนะครับนะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับนั่นนอน เข้าดอกสุดท้ายแบบโหดจัดรัสเซียนะฮะ นะครับก็จะไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบบาทครับนอนๆโอ้โหโหดจริงอะไรจริงครับเพื่อนๆนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมได้กำไรและทุนสามร้อยกำไรแสนเก้านะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน นะครับเรียกได้ว่าคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกนะฮะใครที่ไม่อยากพลาดนะครับเว็บดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะ นะฮะ กดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผม ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันนะครับนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วผมก็สวัสดีนะครับผมนะจะบาย
Uh, clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.